ก่อนอื่นก็นำผักไปล้างจ้า ล้างให้สะอาดนะคะ เก่งล้างมารอบหนึ่งแล้ว อันนี้ล้างรอบสองนะคะ ยั่วยั่วล้างซี้ล่ะจ้า ตามธรรมชาติของบ้านเราเนาะ บัดนี้เราก็ไปข้างหม้อจ้า เอาตะไคร้ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศหั่น แล้วก็ใส่ อ่า มะขามเปียกกับพริกสดหั่นจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายนะคะ มื้อนี้เก่งลืมข่าเด้อจ้า ลืมข่าบ่มีข่าก็เลยบ่ได้ใส่ บัดนี้ฝนตกก็เลยไปเอาข่าบ่ได้ ก็เลยใส่เท่าที่มีนะคะ บัดนี้ก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนโต๊ะจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ บัดนี้เราก็ค้างไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไก่ที่เราสับไว้มาใส่ลงไปจ้า บัดนี้บ่ต้องคนเด้อจ้า เอ้า เก่งบอกไปนี่ว่าเก่งพาสิพาเฮ็ดเมนูอิหยัง บ่คันบอกเดะเนาะจ้า มื้อนี้สิพาต้มไก่บ้านจ้า นี่ค่ะ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งแล้ว น้ำเดือดแบบนี้เราก็มาปรุงจ้า ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้า แล้วก็ตามด้วยรสดีครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้า ก็เลยเว้ากับยายสุนว่ายายยายเรากินซดอิหยังร้อนร้อนบ่ พากันเว้ากันจ้า ก็เลยลงเอยด้วยการต้มไก่นะคะ น้องหญิงเพิ่นว่าแม่แม่หล้าบ่อยากต้มไก่ หล้าจะผัดกะเพราพะนะว่า แล้วก็ตามด้วยผงนัวจ้า เสร็จแล้วแบบนี้เราก็ต้มไปเรื่อยเรื่อยจ้า บัดนี้เราก็คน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  ขั้นตอนนี้เราก็ชิมเบิ่งว่าแซ่บไป จ้า ชิมเบิ่ง คันผู้ใดมักบ่คัน อ่า มักเปรี้ยวก็มะขามเปียกลงประมาณนี้จ้า อาหารบ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้า มักไผมักมัน รสไผรสมัน อาหารแต่ละบ้านเราก็เฮ็ดบ่คือกันนะคะ หลังจากที่เราชิมเราแซ่บแล้ว เราก็เอาต้นหอมกับใบกะเพราลงไปเลยจ้า ต้มไก่บ้านนี่เก่งมักเอาใบกะเพราลงไปนะจ้า เพราะว่าหน้ายามซดน้ำน่ะมันโล่งคอ นี่จ้า ก็เลยเอาใบกะเพราลงไปหลายจักหน่อยจ้า พอเอาใบกะเพราลงไปแล้วก็คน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 แบบนี้ล่ะจ้า คนแล้วกะว่าผักยุบก็ถือว่าใช้ได้ เป็นตาแซ่บไปจ้า เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ พอไอ้เราผักยุบแล้วเราก็จ้า ปรุงหม้อตักพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เมนูต่อไปก็สิได้ไปผัดกะเพราให้น้องหญิงเด้อบัดนี้ เพราะว่าน้องหญิงบ่มักกินต้มไก่เนาะจ้า แม่แม่หล้าบ่อยากต้มไก่พะนะว่า ผัดกะเพราให้หล้าแหน่ ก็เลยได้ไปเอาไก่บ้านจ้ะ โอ้ ไก่ตลาดจ้า บัดนี้มาผัดกะเพราให้น้องหญิง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ต้มไก่บ้าน คลิปนี้เก่งฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า